ที่นะที่ คือ
ใส่กรอบมาให้เรียบร้อย
ตอนดู
ขอให้เรียบร้อย
หันด้านนี้ล่ะหันด้านนี้น้องแค
เดี๋ยวนะ
หันด้านนี้ดิ
ท
เดี๋ยวค่ะให้อ่านก่อน
โอเค <laughs> ขอโทษขอโทษ
ก็ในนามของกลุ่มดินรักฟ้านะคะ
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ปัญญวัฒน์มากๆที่ให้เกียรติเรามาในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่พี่ได้พูดออกมา ทั้งหมดในวันนี้คือสิ่งที่กลุ่มเราเนี่ย ตั้งเป้าที่จะทำตลอดเวลา คือเราต้องการที่จะ ปลูกฝังให้เยาวชนของไทยเนี่ยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กลับมาอยู่บ้านเกิด ถึงแม้ว่าเขาจะต้องไปศึกษาต่อที่ไหนก็ตามอยากให้เขากลับ มาอยู่บ้านเกิดของเขามาพัฒนาบ้านเกิดของเขานะคะ แล้วสิ่งที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย เราถือว่าพี่เป็นคนดีของพ่อ ซึ่งกลุ่มดินรักฟ้า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่ให้เกียรติเรามาวันนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปเห็นด้วย
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่อย
แต่ครับ
เก็บ
นักข่าวมาช้า ครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นสติกเกอร์ ซึ่งเมื่อกี้คงเห็นแล้วนะคะ เราก็อยากให้คนเมืองจันทร์ช่วยกันประกาศว่าเรารักพ่อหลวง ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือของอาจารย์สุเทพประภากรนะคะ ก็ฝากเอาไว้ ให้อ่านจะได้
ก็เป็นพ่อของ
คลายเครียด
พอ
คุณแคทเองครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ